เอาซิ่วแล้วก็ตัดแต่งมาเลยครับ ของ ลูกค้า
พาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมจำหน่ายเนื้อหมูสู้โควิดราคาถูกพิเศษ เพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้ชาวร้อยเอ็ด และเชื่อมโยงตลาดนำลำไยจากลำพูนเกรด AA บวก A ช่วยชาวสวนลำไย นายทวีจงประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมตรวจเยี่ยมให้กำลังใจการจัดกิจกรรมจำหน่ายเนื้อหมูสู้โควิดราคาถูกพิเศษ เพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ณ บริเวณหน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายปัญญามูลคำกาเจริญ ปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวทัศนีประภาศรีผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมกำกับดูแลและพัฒนาเศรษฐกิจการค้า รักษาราชการแทนพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ด และดร.สุมาลัยสิริพานิชประธานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมต้อนรับและให้กำลังใจเครือข่ายกลุ่มเกษตรกร นางสาวทัศนีประภาศรีผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมกำกับดูแลและพัฒนาเศรษฐกิจการค้า รักษาราชการแทนพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า สำนักงานพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ด จัดกิจกรรมจำหน่ายเนื้อหมูสู้โควิด ราคาถูกพิเศษ เพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้พี่น้องชาวไทยในทุกภูมิภาค ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันศุกร์ที่ 7 สิงหาคม 2563 จำหน่ายวันนี้วันเดียว ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา โดยจำหน่ายเนื้อสุกรชำแหละในราคาถูกกว่าท้องตลาดกิโลกรัมละ 130 บาท นอกจากนี้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ด ได้เชื่อมโยงตลาดลำไย เพื่อช่วยเกษตรกรผู้ปลูกลำไยจังหวัดลำพูน โดยนำลำไยคุณภาพดีมาจำหน่ายกล่องละ 110 บาท 1 กล่อง 3 กิโลกรัม รวมทั้งยังนำไข่ไก่ธงฟ้าราคาถูกเบอร์ 3 มาจำหน่ายแพ็คละ 20 บาท 1 แพ็คบรรจุ 10 ฟอง ด้านผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ดได้เดินทางมาจับจ่ายสินค้าราคาถูกกันเพื่อลดค่าครองชีพในครอบครัว สินค้าทุกอย่างราคาพิเศษ ถูกกว่าท้องตลาด มีคุณภาพดีเป็นที่ประทับใจของผู้บริโภคเป็นอย่างมาก
ฝากแชร์กันเลยให้คนนี้นะคะ
เอาเลยพี่เอาเลยตามสบาย
หมู130
ขอบคุณครับ
กิโลค่ะกิโล
ของสินค้าเชื่อมโยงมึงเนาะสินค้าเชื่อมโยง
สืบเมืองรวบพ่อค้ายาบ้าพร้อมของกลาง 108,000 เม็ด เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2563 โดยการอำนวยการของพลตำรวจตรีไพโรจน์มังคลา ผู้บังคับการจังหวัดร้อยเอ็ด พันตำรวจเอกพิษณุวัตถุ รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด พันตำรวจเอกภัทกรศาสนสุพิน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด พันตำรวจโทไพรัตน์บุภารองผู้กำกับการสืบสวน เจ้าหน้าที่สอปส.จังหวัดร้อยเอ็ด เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ทหารมณฑลทหารบกที่ 27 และเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรเมือง ได้ร่วมกันจับกุมตัวนายอารันหรือต่อม เครือสุคนอายุ 42 ปี ที่อยู่ 167 หมู่ที่ 5 ตำบลเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยของกลางยาบ้า 108,000 เม็ด ยาไอซ์ น้ำหนักรวม 283 กรัม อาวุธปืนพกสั้นขนาด 9 มิลลิเมตร จำนวน 1 กระบอก เครื่องกระสุนปืนขนาด 9 มิลลิเมตร โทรศัพท์เคลื่อนที่ยี่ห้อซัมซุงกาแล็กซี่สีดำ รุ่น J8 โทรศัพท์เคลื่อนที่ยี่ห้อซัมซุงกาแล็กซี่สีดำรุ่น S5 รถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นปาเจโร่สปอร์ตสีดำ หมายเลขทะเบียน 9 กไก่ ลจุฬา 3374 กรุงเทพมหานคร รวมมูลค่าทรัพย์สินประมาณ 13 ล้านบาท โดยกล่าวหาว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าหรือเมทแอมเฟตามีน ยาไอซ์ ไว้ในครอบครอง เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน พาอาวุธปืนไปในเมือง หมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร พฤติการในการจับกุมจากเครือข่ายสปป.ลาวโดยพูดคุยผ่านทางเฟซบุ๊กจนสามารถตกลงซื้อขายยาบ้าจำนวน 30 มัด 20,000 เม็ด จากนั้นเครือข่ายได้ให้ผู้ต้องหาคนดังกล่าวใช้โทรศัพท์ติดต่อมายังสายลับ โดยผู้ต้องหาได้นัดส่งมอบยาบ้าให้กับสายลับในวันที่ 6 สิงหาคม 2563 และแจ้งกับสายลับว่าจะนำยาบ้ามาส่ง เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้รับแจ้งจากสายลับว่าสามารถติดต่อซื้อขายยาเสพติด ยาบ้าวางไว้ที่ริมถนน เส้นบายพาสรอบเมืองร้อยเอ็ด และผู้ต้องหาคนดังกล่าวจะแจ้งจุดที่วางยาบ้าอีกครั้ง หลังจากที่วางยาบ้าเสร็จเรียบร้อย จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด จึงได้ร่วมกันวางแผนและล่อให้ผู้ต้องหานำยาบ้ามาส่งให้กับสายลับด้วยตนเอง ที่บริเวณลานจอดรถข้างร้านแจ๋วฮ้อน สี่แยกวาปีปทุม เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้นำกำลังไปซุ่มดูอยู่บริเวณดังกล่าว จนกระทั่งถึงเวลานัดหมาย ได้มีชายไทยไม่ทราบชื่อสกุล ขับรถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นปาเจโร่สปอร์ตสีดำ หมายเลขทะเบียน 9 กไก่ลจุฬา 3374 กรุงเทพมหานคร มาจอดบริเวณลานจอดรถของร้าน และลงจากรถ จากนั้นชายคนดังกล่าวได้ใช้โทรศัพท์ติดต่อเข้ามายังสายลับ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้แสดงตนและตรวจค้นภายในรถ ก็พบยาบ้าจำนวนดังกล่าวอยู่ในกระเป๋าเป้2ใบ เจ้าหน้าที่จึงได้ยึดไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบถามนายอารันหรือต่อม เครือสุคนอายุ 42 ปี ให้การว่าเมื่อประมาณวันที่ 5 สิงหาคม 2563 เวลาประมาณ 4 นาฬิกา ได้รับยาบ้าที่บริเวณบ้านเดื่อจังหวัดหนองคาย จากพ่อค้าชาวลาวจำนวน100 มัด 200,000 เม็ด แล้วนำมาวางตามจุดต่างๆ ตามคำสั่งการของนายวอน ซึ่งนายวอนได้ให้ค่าจ้างในการที่ตนนำยาบ้าไปส่งมอบให้กับลูกค้าตามจุดต่างๆ ในราคามัดละ 250 บาท และจะคิดค่าจ้างเพิ่มตามเส้นทางใกล้ไกลในการส่งมอบยาบ้า ซึ่งภายในจังหวัดร้อยเอ็ดตนได้รับค่าจ้างในราคามัดละ 1,000 บาท
เอาผู้ควบคุมสถานการณ์กัน